สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้จืนก็ออกทงมาดำหน้าซอยบ่พวง <laughs> แต่ว่าบ่พวงเพิ่นบ่ได้มาเนาะพี่น้องเพิ่นไข้เพิ่นนอนอยู่เฮือนอยู่ลุกบ่ขึ้นเลยดำหน้าหลายพี่น้อง มีแต่แม่ยายเหลือกับพ่อใหญ่โพเนาะมาดำซอยซุเพิ่น มากับแม่ยายเลี้ยงแล้วก็แม่ยายคันแล้วก็แม่ยายน้อยเนาะพี่น้อง นี่ ตอนนี้เฮาก็สิย่างมากินข้าวอยู่เที่ยงโซแหลเนาะพี่น้องเพราะว่าเที่ยงแม่ยายเลิศเพิ่นยังบ่ทันละเฮ็ดเนาะมันเพแต่ปีกาย ขึ้นมากินข้าวก่อนจังลงดำเนาะพี่น้อง
ป้าเสียงก็เห็ดกลางอย่างดีเดี๋ยว
ไปถึงสิได้บ่
เป็นตะตกเนาะ
เริ่มขาวทุกปองเลยเนาะป้าน้อย
ระวังนะเจ้าคันเลยอู้เสียวดากแห้งพี่น้อง
อู้พี่น้องนะไข่ๆมื้อนี้นะ
โอ้ยเห็นว่าบ่มีคนขวนก็ได้เนาะ
อื้อหือ บวมบวม
อ้าจะมาข่วยแต่ปะเนาะ
แม่คันยานตกเที่ยงพี่น้องเที่ยงคุ้ย
เป็นยังถือไปแล้วนะ
น้ำหนักไปแห้งหลายสำเนาะพี่น้องยานตกอันเที่ยงนะ
มีคันย่านพี่น้องเอ้ยเสียงข่วยนี่รอ
อ่ะต้องขึ้นไปเติมกำลังก่อนจังลงอัน
เสียงจะมาข่วย
เนาะพี่น้องเนาะ
ยองอ่ะค่อยข่วย
พี่น้อง
คันถือคนเดียวกัน
<laughs> เอ้ย
แห้งอะไรพี่น้องแห้งแท้ พี่น้องคอย เสียงมันค่อย
คอยก็บ่กล้าขึ้นแล้ว
ขึ้นมาสามคนอยู่บ่หาสติ
ป้าพี่น้องถ้าสังเกตสิเห็นเลยว่าขั้วยึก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 เลยเมื่อกี้น่ะ
อันแล้วย่านได้นี่สิกล้าขึ้นอยู่บ่หลายๆคนน่ะเนาะ
ฮาก็บ่ขึ้น
เสียง
ขึ้นมากินข้าวขึ้นมากินข้าว
ขึ้นมากินข้าว
ของกินเฮาเนาะพี่น้องมีปลาทูห่อเสือนุ่งเสือพี่น้องแล้วก็ขาไก่แม่ยคัน แล้วก็มุกหน่อไม้ซื้อบ่ปะเนาะหรือมุกเอง
ซื้อแล้วมีหน่อยอะไรมาหมูกันเลยพี่น้องห้องว่างอืมหนองม่วงกวน
มะม่วงกวนกวนแต่ตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำก็แม่ยคันแหละพี่น้องนี่นะ
ไก่สิเบิดเลยเบิดละสิเอานั่นซะ
แค่นี้กินจักบาทอยู่ข่อยนะอ้าจะติ่งนะปะเนาะเออ
อู้อย่าติงอย่าติง เที่ยงสิลงพี่น้อง
นี่ซะแหละแล้วมาอยู่เสียสามันคือเป็น
หอดยามเฮาลงดำแล้วพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวอิ่มเลยลงดำหน้าพี่น้อง
หามันพอดีงามเลยเนาะ
อ้าว มันใหญ่หน่อยกับสะจืนไผสิไหวแข่งกัน <laughs> มันใหญ่เหลืองก็มันใหญ่เลือดหัวหอดฝุ่นแหละ
มัดกานะ
เลิศสปาดกะสันนะลิเนาะ
โว้ย
เออ กะอ่อนกะห้องกะหากะตกเนาะบ่เลิศ
มาดำน้ำกันพี่น้อง พ่อว่า ยังอีก
รอปลายอดมาไม้
สีแดงบาตาเด้อพี่น้อง <laughs> ตากะโลบาตาเด้อ
ดำหน้า แล้วหน้าแล้วมันดำอยู่ได้เฮ้ยนี่อะไรดำหน้า ได้มือ น้องเอ้ยมาเด้อ
ยังอีกหลายทงอยู่พี่น้องเอ้ย ไอ้ยาหน่อยจนจอยโน้มทำตา
แม่ใหญ่น้อยเพิ่นบ่ได้หยุดเถอะเนาะเพิ่นจอยลงเลยพี่น้องเอ้ย
เขาก็บ่เสียจนเป็นแบบ เสียนัดเนาะ ยางนี่มาอย่าง สังขารมันถามหามัน
<laughs>
เสียงยังพอเทอยู่ในบ้านพี่น้องดังออกมาของทุ่งนา
กะ เก้าสิตายสิบสิตายก็ได้ลูกเคยสักก่อนก็ไข่ดอกพี่น้องเอ้ย
อย่างนี้เราเคย
ย่านบ่ได้ลูกเคย
ได้ดอกบ่เคย
ได้มาแต่เสียบ่เห็นผัวมาคุยยักเถื่อเนาะ
กูได้
ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี หาหายก็ยังบ่ได้อยู่
เอาเถาแก่แบบทุเรียนเนี่ย
<laughs>
ตั้งขายมันมันมีหายขาย
เด้ขาดบ่
โอ้บ่ฮอดสิบเอ็ดโมง
จุดหมายที่เราคอย
บ่ฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้อง ยังตั้งหกไห้ หกไห้บ่ฮอดสิบเอ็ดโมงมื้อนี้นะ หกไห้ก็เฮ็ดได้สามไห้
แม่ยายเหลืองเพิ่นบ่กินข้าวคำบ่แล้วสิบสองมื้อสิอันตอนเพลนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอาหารมันจะเริ่มกันละ
<laughs> อาหารบ่เจริญปานใด
คือมุกหัวเอาไปฝากป่าเนาะ
อ่า
อยากแต่หมูหลูหัวพี่น้องผากมาในเด้อหัว
โยส่วนไปบัดนั้นบัดนี้นั่นติฝนตกละบาดนี่
เหลืองกับนี่
มันปงปีกว่าเดี๋ยวหอมขึ้น
พังอะไรพี่น้องได้หรือว่าโป้งปีกได้อยู่แล้วนะ เออ
เดี๋ยวสิพาลูกหัวไปให้กินเนาะ ย่านลูกหัวเน่าเนาะสามมื้อนะหอ
โอ้ย
เออ
<laughs> ตำกันพี่น้อง
ตำขากันพี่น้องเอ้ย
ก้นก้นก้น
ตำก็แม่ใหญ่อันแม่ใหญ่หน่อยสิยอมอยู่ <laughs> ตำแม่ใหญ่คันแม่ใหญ่หน่อยสิเจออยู่
ป้าไม่หน่อย ไปลงให้หน่อยต่อไปนี่พี่น้อง
จืดเวลาอีหอมเนี่ยป้าหอม
หน้าบ่ไหวเด้อพี่น้อง
แม่ใหญ่เหลืองปักแหละพี่น้อง
บ่ไหวได้ดำหน้า ดำไหวนั่น
อู้พี่น้องดังให้นี่ค่าขาข้างแล้วน่ะ
หน้าอ่อน
อืม
โยหากระขาเนาะเป็นนี้
เออ อุ้ยแค่เสือกอะ
เอาหนาใหญ่
ชี้ขี้ต้มสิว่ามีเหลืองใช่ปะ
ได้
ลูกแม่ใหญ่หน่อยก็ดูดูพี่น้อง นี่ลูกสาวแม่ใหญ่หน่อย
ใส่เลยวันนี้
แม่ใหญ่หน่อยก็เกาะขาส่งใส่
ใหญ่ใหญ่เนาะ
<laughs> หน้า
ไอ้หน้ามี
หน้าเบาพวงเลยพี่น้องให้ใหญ่ๆได้นี่นะ
บ่พ่วงไข่แตก
เบาพวงไข่แตกพี่น้องเอ้ยพนำหน้า
ท้องหน้าบ่
ไปดำหน้าบ่เปื่อนนะ <laughs> ยังแต่โมหัวทอดคอพี่น้อง
เนื้อสวนนะเราดำหน้าแต่รกกะบ่เปื่อน
กันบ่เปื่อนเปื่อนผมก็บ่ใส่กู
คอยนั่นแต่คาข้อจะแต่คาจ่อข้อลงมาเบิดเลยแล้วคอย
กะไอ้บัวแม่นบ่กะไอ้บัวผ้าน่ะ
โลกกะ
อันนี้ก็กันแล้วนี่นะ
ยังหาให้บ่รู้หกเดือน
อืมจ้า เป็นอย่าเหลืองอย่างไรไหลให้หน้าอยู่พี่น้อง
นี่เลี้ยงน่ะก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 ะใส่หน้าที่ไว้อยู่พี่น้องมันแล้วต้นเพน
<laughs>
กินเละอยู่บ่
บ่แล้วแล้วให้นี่เบิดอ่ะ
นี่จะให้ยัง เออหนึ่งสอง
ก็พ่อดำเลยเหรอ
สาม สี่ห้า หกให้มัน เออก็ลืมดิให้พอจะพอ ลืมน้ำให้จะพอค่ะ
เบิดมือ มันเลิกกันน้ำมันผ้าหมดเลย
<laughs>
มาดำหน้าซอยมีเลิศพี่น้องกาเพิ่นดำม้วนม้วนกาน้อยๆนะ เจอให้พี่ขาดเพิ่นแล้วพี่น้องใส่น้ำลายอยากกัน แข็งๆหน่อยหนึ่ง หนาหน้ามีคันพี่น้อง
ดำออกเลย
เนี่ยมีเรื่องที่ไง
<laughs> โยยายได้ปักออกปักออกได้กว่าหนาหน้าข่อยจนเบิด
มีเรื่อง ดำได้บินหน่อยเนาะว่า
<laughs>
หน้ารับจ้าง อืมเห็นเลย
ใส่
น้ำ
ใส่น้ำลาย
แพงเด้อให้นี่เด้อ
นั่นเหาะให้นั่น
ลายคือกันแล้วนี่ ถ่วมมันจนถ่วมก้อนขี้ไทยแหละ
ให้ในห้องกับแม่นบ่
เออโหแม่จะให้นะเลย โหให้
เออ
เด็กกันลืมเห็นไห้แล้วแล้ว
โอ้ยแล้วหันลงมากันแล้ว
ไห้นะก้องจำพรน่ะลืมเบิ่งว่ามันหกไห้ได้
<laughs>
วัดมือ
โอ้ยพี่น้องภาพเดียวภาพเดียว
แม่ยายเหลืองสิเอาแล้วพี่น้องบ่แล้วเพิ่นบ่ขึ้นเพิ่นว่า
พี่น้อง พอยีพ่อสิไทยขาดบ่ทันเลยมีคนดำมึงไม่ไหวบัดนี้ พอยีพวงมันได้มานะพี่น้องมันนี่ไข่แตกดำหน้าลายมือพอด มีเลือดปานข้างหน้าเพราะว่า
เด้ เดี๋ยวโยกฮัก
เสียมจงหาพี่น้อง
โยก
มีคันดำ
เป็นไงคันสิโกกวันนี้พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อสิแล้ว
ทางไหนล่ะ ทางทางนี้
ให้ สี่ให้พี่น้อง
นี่อีกสีไฮเลยอยู่บ่
สี่ให้แล้วพี่น้อง ว่าเสียงแม่ก่อนสิบโมง
<laughs> มีเลี้ยงว่าเสียมันแล้วกันสี่โมงแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันสี่โมงยังเลยพี่น้อง เขารถตีตุ้มมาอีกแล้ว เออเออ โอ้พี่น้องน้ำมาแล้ว
รับเนี่ยรับแล้ว แล้วเจ้าน่ะก็ได้แล้วได้ เป็นแบบได้แบบมึงหวย
ดำมวนแบบน้อยให้นี่ มันเป็นขี้ตมพอดีเนาะ
บ่มีไฮมวน แต่หมอลำมวนเนาะพี่น้อง
บ่มีให้มวนฉันยิ่งสีมาดำ กะมวนแล้วเนาะพี่น้อง มันแรงเป็นรุ่นห้วยห้วยลาวพี่น้อง แต่ละมือมีแต่ฮานอย แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงเพิ่นว่าให้ซื้อเลขประตูเพิ่นว่า
ที่เหล็กเก่าเนาะ
ซื้อเลขเขียดมื้อแรงนี่
มันแดดละใช่ปุ๊บนี่เป็นวิ่งข้อกับแข็งได้เลยลำข้อกับแข็งกันละอะไร ใส่จุดหนักไม่ใส่ถูกเด็ด
น้ำจากออกแล้วพี่น้องวันนี้ อู้สายยางนี่มาขาดกระโดดเถอะเนี่ย ดำหน้าแล้ว แต่ว่าพอเยโพอันไทยขาดบ่ทันเนาะพี่น้องเนื่องจากว่าจูบน้ำบ่ค่อยขึ้นเนาะก็เลยอันเฮ็ดให้ไทยบ่ทันเนาะสิไปลกกะถาบัดนี้พี่น้อง
ตัวเกี้ยมาด่างนี่น่ะ
สบายบ่ปะเรื่อง
บ่ งา
อืม
นั่งมาได้ดึงมาได้จนตดออก
งาพี่น้องเอ้ยมาซอยแน่โอ้ยเจ็บแอวแล้วบัดนี้
หยาบ
นี่เรื่องเจ็บแอวแล้วพี่น้อง
รักอย่างมาทกเข็มเลยเด้อ
<laughs> ซักหลายแต่ว่าไม่ใหญ่คันซักเบิดแปดเข็ม ยังบ่พอ
ขนาดนี้เรื่อง หูจนออกล่มสักอย่าง จากอันสามเข็ม ตั้งนิดบ่อยเจ็บเนาะบ่ผิวสาวบ่เห็นค่ะ เจ็บกว่า
ซักยาร้ายได้เราก็ได้เงินน้ำซักยาเนี่ยได้
ก็คือเลยบ่
อ่าสนากับพระเจ้าจ้ะ เดี๋ยวงีบหนึ่งพี่น้อง
ลกซอยในเด้อสิแล้วเลย
มาทางผีดอก
มาให้ตะกร้าเสียไม่เสียใจใส่เนาะ หน้ามันได้
กะไล่ตัวเทิงลงมา
เออสิเปิดอ้าวอีก
ไม่ใหญ่น้อยลกก็ได้มัดก็ได้ดอก
มันหยาบเลยเนาะ
หน่อยว่ามา สาให้สูงเสือมาอย่างดี
ป้าบัดแดดออกบ่ได้เป็นตาตายเนาะบ่เนาะ
เกิดมาเป็น
ฮะ
มาเป็น
กองไว้โลดสิมัดดอก
เอาเอฟซีดู
เกิดมาโตสิ
เขาจืนมันงามบ่
ตอกอยู่จ้ะ
เกิดมาตะก่อน
มาเจอสิมัดกาได้พี่น้องวันนี้ฝนตกตกจังแน่นอน
มากะงานแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน
<laughs>
ยังไฟไล่ไล่
ได้บ่หามาเขา
หอดสิบมัดบ่ปะเหลืองเบิดนี่บ่หอดเนาะ
บ่พอ
น้ำห้างเอาแล้ว มึงแน่ขาวดำใหม่ๆไกลลงโอ้
เอ้ยหมดหมดหมด โอ้โห งามมาก เออเออลองมัดเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหน้าเนาะ บ่ได้มัดกะถึง ให้จุดถ่ายแล้ววันนี้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ เพื่อดำแล้วก็สิบสอง ผู้เปลือพินดำหางแท้
เอายอมกะยังว่ากะบ่พอ
กะบ่พอหน้า
กลางดำห่างกินห่วงเพิ่นยังว่าเนาะพี่เนาะ
โบราณนะพี่น้องอันนั้น
คำคมมาเป็นชุด
บัดยก
กะบ่พอ
ยกไม้สมัยใหม่ก็ใส่หลายก็ได้หลายใส่น้อยก็ได้น้อยใส่กะ
<laughs> ไปเลยเห็นแล้ววันนี้
ก็บ่ห่างเลยอันนี้ธรรมดาแบบมันขึ้นแต่บงกัวกัวกันเนาะค่ะ
อืม
แบบนี้แล้วอันเขาหัวมันงามนะ
อันนี้แล้วมันแตกง่ายแตกง่ายนะ มากันนักอีกอันนี้
แต่ว่าพรบ่ดีอะมา
พี่น้องเอ้ยงะแตงงะแตงว่า
ให้เดียว
ไปเลือง
พึ่งวัดพึ่งวัด พวกเขาและงะแตง
เรื่องทีน่ะมากอยู่แล้วเรื่องทีน่ะเรื่องห่างน่ะ แต่ว่าห่างทีน่ะบ่สำนาน
ขนาดดำที่ดำหางแล้วยังบ่บ่
แนวใดปลาเลืองเนี่ยนี่นะ
ขนาดดำ ดำหางยังบ่ทันยังบ่
หอยอันหอยเชอรี่หลายหลายเนาะอยู่บ้านซอกนะ มีแต่หอยเชอรี่นะ หอยกระต่ายบ่มีคือกัดเขาเขาเจ้าจนห่างอีกอย่าง
มันมาแผ่บาทเดียวเนาะ
ก็จะเอามาเลี้ยงเด้แต่ละอีกหน่อยพี่น้องเอ้ย
บ่ บ่เดี๋ยวจะเอามาเลี้ยงเนาะเดี๋ยวว่าดูห้อยนี่มันกินเขา
หอยปากกวางนั่นแหละตัวการเพิ่นว่าว่า
มันคือตัวม่าน
เป็นตัว
นั่น
กัดกกขาวในหน้า
ม่านกัดโกเขาในหน้า
พี่น้องเพลงอันนี้เพลงบุญเกิดเด้อ บ่แม่นเพลงมันจะเหลืองได้
อ่ะห้องให้พังเนี่ย
อาเพิ่นขอเพลงแม่ยายเรืองได้บาด
เพลงเรื่องวะ ได้แต่ล่ำเตยพี่น้องเอ้ย
อ้าวลองไปเลย
เจอต้นซักอันนี้
เออตอนที่เขียนเนาะ
เด้อครับบางที่พ่อเนี่ยมันบ่มา
ใส่กันอยู่ให้หน้า
เต็มเกี่ยวกันลูกก็สิได้วิวดีว่ะ
ต้องเสียหน้าพัก
มันใหญ่เลี้ยงกับ มันใหญ่ที่พ่อเป็นบะ
ฉะนั้นไม่อยากเลิกกันเหี่ยวยัด อุ้ยแดดออกแล้ว
ขึ้นแล้ว
หายจุดถ่ายแล้วพี่น้อง ยังยังหายทั้งหลังเนาะไม่เลยเพราะว่าเพิ่นสิซ้ำเองตอนแรกบ่ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ
แรกคือทำนึง
ทำข้าวแกงได้พี่น้องข้าว
แดดแดด
ซาบมือเช้ากินข้าวแกงเพิ่นว่าซาบมือแรงกินข้าวหนึ่ง
แกง บ่แม่นสับนี่นะอื่นนะสับหน้า
สับหน้าพี่น้อง
ซ้ำข้าวแกงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นะ เจ้าข้าวเจ้าข้าวแกงแดงข้าวหนึ่ง
แม่เหลืองเพิ่นว่าบ่แม่นสับแนวอื่นสับหน้าเพิ่นว่า แม่ใหญ่น้อยน่ะคือสิเต็มทนเลยพี่น้องก็เอาขาส่งใส่บาทนี่
ไว้แล้ว
อาแหล่บ่แล้ว
มาแดดเนี่ย มาเด้อ
บ่แม่นแหล่แต่ค้าหนากันแหละ
มาดำหน้าเด้อบ่เกิด พี่น้องพ้องไป ดำไห้ดำหน้าซอยเมียเลิศเด้อ โอ้ยทกซัก
ชื่อจืนก็ดำหน้าไหวอะไรพี่น้อง
ไหวไหน
โอ้โตโถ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 
คิดเบิ่งว่าเราไปหน้าทงใดก็แล้วทงนั้นแล้วไปถ้าบ่ไปก็บ่แล้วแหละ
<laughs> หน้าแม่ใหญ่น้อยก็จนแล้วไปข้ามบ่ไปก็บ่แล้วมื้อนี้ก็คือกัน
เนาะ
หน้ามันบ่าวพ่วงก็บ่แล้วข้ามบ่มานะพี่น้องเอ้ย
อีกทงหนึ่งเด้อของเบาพ่วงพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
อีกสามไฮใหญ่ๆบาดนี้
<laughs>
แล้วทงนี้ยังอีกทงหนึ่ง
เราพ่วงดำเองเนี่ยตัว
ทงนั้นบ่ยากดอกมันไกลบาท
อืม
นอนตื่นช่วยๆอย่างออกไปซอย
ได้ได้เหมือนย่างเลยเจ้าดำตัวอยู่หรอ
ปวดแอวหักแล้วพี่น้อง
เอาจอยแล้วสีดำตัว
ปวดแอวแห้งคักแล้ว
เพื่อกับเขาตาพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้เฮาก็ดำแล้วแล้วเนาะพี่น้องได้จังไห้ว่าหนึ่งไห้สองไห้สามไห้สี่ไห้ห้าไห้ หกไห้พี่น้อง นี่ไห้ที่เจ็ดน้อยๆนี่เนาะพี่น้องเพิ่นสิดำเองเบิดกะบ่พอสิบมัดดอกพี่น้อง เพราะว่า ว่าสิเอาให้มันแล้วเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้ว หอยามกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นว่ายังไห้เดียวเขาเมื่อซาเพิ่นว่าสิดำเอง สิดำกับพ่อใหญ่โพสองคน ผลหามัดก็แล้วเลยพี่น้อง สามมาลุงพ่อ
เออบอลลบแก อ๋อดี
เหรอ
ขึ้นไหม
คลิปนี้กะจบไว้เท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จืดเนาะบ๊ายบาย